สวัสดีครับ นี่คือรายการ X Gamer นะครับ เกมที่ทุกท่านกำลังรับชมคือ Fears to Fathom ใน episode แรก Home Alone นะครับผม ก็เป็นเกมในมือถือด้วยนะผมมีทั้งใน Steam มีทั้ง นั่นแหละ มีทั้งใน Steam กับมือถือนะผม Play 5ไม่ต้อง <laughs> ไม่น่าจะมีนะผมไม่รู้เหมือนกันนะเขาว่าทำไมใน Play 5มาถึงมีภาค Iron Bark Lookout นะ <laughs> ผมก็งงอยู่เลยนะผมกำลังคาดหวังว่ามันจะมีตอนอื่นด้วยนะผม ก็ Fears to Fathom Home Alone นั้นเป็นตอนแรกมันจะให้ฟรีก่อนนะผม ส่วนตอน2ไม่แน่ใจว่าเสียตังค์เปล่านะ ในมือถือมันมีแบบทั้งมือ แบบ ในมือถือมันมีภาค Home Alone กับ Carson House ด้วยนะผม แต่ไม่รู้ทำไมของผมกดแล้วมันไม่มีนะผมเนี่ยตัวเลือกอภิสรเนี่ยครับอ๋อไม่ใช่ Carson House Northwood Hiking เนี่ย Hisking นี่ผม Hitchhike เนี่ยผม มันมีในมือถือด้วยผม แต่ผมกดแล้วมันไม่มีให้เล่นนะผม ส่วน Carson House Iron Bark Out Wood Bury Gateway นี่คือ มันมีอยู่ในแค่ใน Steam ผมก็ไม่รู้ทำไมว่าจะขึ้นที่กดทำไมเนี่ย <laughs> กดแล้วมันเข้าหน้า Steam นะผม ก็เรื่องราวของภาค Home Alone นี้จะเป็นเรื่องราวของเด็กน้อยอายุ14 ขวบที่อยู่บ้านคนเดียวนะผม แต่ว่าตอนเขาอยู่บ้านคนเดียวนั้น มีบางสิ่งกำลังแอบเข้ามาหาเขาด้วยนะผม เรื่องราวจะเป็นไงมาดูกันนะผม Fears to Fathom ตอนที่1 Home Alone ให้เสียงภาษาไทยโดย X Gamer 12 กรกฎาคม ฉันไม่อยากเอาเรื่องนี้ใส่บน Reddit ก่อนนะ ไม่งั้นจะถูกเรียกว่าเรื่องแต่งขึ้นมา ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ โทษทีแล้วกันนะ ถ้าฉันเล่าเรื่องแล้วมันจะดูเกินจริงไปหน่อยนะ โอเค ฉันว่าฉันจะเริ่มนะ ตอนนั้นมันเกิดขึ้นกลางฤดูร้อน พ่อแม่ของฉันออกไปเที่ยวกันกลางสุดสัปดาห์ นั่นหมายความว่าสุดสัปดาห์นี้ฉันอาศัยอยู่ตัวคนเดียว แล้วก็ฉันคงจะต้องพูดถึงเรื่องตารางหลับของฉันด้วยมั้ง แล้วก็นั่นแหละ ฉันก็หลับไม่เป็นเวลาด้วย เพราะว่าฉันจะหลับจะตื่นเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้ว แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันมีแผนจะแก้ไขเรื่องนั้นอยู่แล้ว ปรับปรุงเรื่องนั้น เสียงดัง <laughs> ในกาปลุกดังดังมากเลย ตอนนั้นฉันตื่นมาประมาณ8 โมงเช้า เอ้ย8 2 ทุ่มหรือเปล่าเนี่ย ภาพก็ไม่ได้ชัดอะไรมากนะผมก็ ประมาณนี้แหละ2 ทุ่มมั้ง น่าจะ2 ทุ่มอ่ะโอ้โห2 ทุ่มแหละ2 <laughs> ทุ่ม6 โมงเนี่ยมันบอก8 โมงนี่8 โมงก็2 ทุ่มนี่ ต่างประเทศเขาอาจจะยังไม่มืดก็ได้มั้งเหมือนของไทยเขาอะ มีแชทด้วยนะผม ลูกต้องการอะไรไหมอันนี้จากแม่นะผมให้แน่ใจว่า เช็คประตูก่อนนะก่อนที่จะเปิดให้ใครเข้ามาเนี่ย ดูแลตัวเองด้วยนะลูกแน่นอนครับแม่ พ่อกับแม่อาจจะกลับมาตอนกลางคืนวันอาทิตย์นะ ทำไมแม่ต้องกังวลเสมอเลยแม่ผมอายุ24แล้วนะ ผมขอไปนอนก่อนแล้วกันนะบางที สั่งพิซซ่าให้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้แมสสันโอลิเวอร์นะผมนี่คือข้อความที่ผมพลาดไปนะผมไม่ได้อ่านข้างบนด้วยเดี๋ยวก่อนนะ แล้วพ่อแม่จะกลับมาเมื่อไหร่ครับเนี่ยพ่อกับแม่น่ะ จะกลับมาตอนวันจันทร์นะลูก แม่ไม่ได้บอกไปเมื่อวานหรอเจ๋งนี่ดูแลตัวเองด้วยนะเรื่องการนอนอ่ะ ก็ผมหวังว่าแม่จะซื้อ Xbox ให้ตามที่สัญญาไว้นะ หมายถึงแบบว่าถ้าแม่ได้ดิเขาคืออะไร แล้วผมขอชวนเมษากับจอร์จมาค้างคืนด้วยได้ไหมแบบมาทำการบ้านอะไรเงี้ยแน่นอนสิ ก็อยากได้อะไรก็ลูกก็โทรบอกมานะให้แน่ใจว่า เช็คตรงประตูก่อนที่จะเปิดให้ใครเข้ามานะดูแลตัวเองนะลูก อันนี้ก็ของเพื่อนแล้วนะผมโยโย่ พรุ่งนี้นายจะมาที่บ้านเจสก้าป่ะ ใช่ได้ยินว่าจอร์จจะมาด้วยอ่ะแล้วนายล่ะไม่รู้สิไปอะไรไปเหรอ เมื่อวานนายไม่ได้ไปเจอเธอเหรอเธอไม่โผล่มาเนี่ยสิ เหมือนกับว่าฉันน่ะไม่สำคัญสำหรับเธอนะแต่นายสำคัญนะพวก เว้นแต่นายจะแยกตัวแล้วก็เดินทางด้วยความเร็วแสงอะไรอย่างเงี้ย ฉันว่าฉันก็แบบว่า มี energy เยอะนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วห่าวเชมอันนี้ผมไม่เข้าใจนะเชมคืออะไรเนี่ย อ๋อเชมก็คืออาจจะเป็นข้าวนะผมแบบอาหารนะผมว่ากินอาหารหรือยังก็แบบ จริงด้วยสิลืมไปเลยฮะเดี๋ยวคืนนี้ค่อยกินแล้วกัน เหมือนกันพวก ก็พ่อแม่ของฉันออกไปกลางคืนเนี้ยจะมาด้วยกันไหมอ่ะมาเล่นมาริโอคาร์ด้วยกันเดี๋ยวจะบอกให้รู้กันนะโอเค เรียกจอไปด้วยนะ สัญญาไม่ได้ด้วยพวกแต่ว่าก็ แนทคืออะไร <laughs> ไม่เข้าใจสับไว้นู่นคือประมาณว่า คงจะมาหรือไม่มาก็ได้นะผม เดี๋ยวเขาค่อยบอกอีกที ไม่ต้องสั่งอะไรทั้งนั้นแหละ แม่ทำลาซานญ่าให้แล้วเมื่อเช้านี้ ไปเช็คดูตู้เย็นสิ อ๋อ นี่คงเป็น แม่คงออกไปได้วันนี้อยู่ไม่นานนะผม เมื่อกี้ปุ่มอะไรอะ เราวิ่งไม่ได้ด้วย เล่นในมือถือก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค นี่คือห้องพ่อแม่เราผม อย่าถามเลยว่าฉันเข้าห้องพ่อแม่ตัวเองทำไมนะ เปิดไฟไม่ได้ด้วย โอเค แม่บอกว่าทำลายสัญญาให้นะผมเอาค้าง ไหนลาสัญญาหน้าตาเป็นไงเนี่ย อ๋อ ข้างล่างชัวร์ โอ้ อาหารเย็นเจี๊ยบเลย เย็นสิอยู่ตู้เย็นสิจ๊ะ โอเค อาหารกำลังจะอุ่นแล้วจ้า ได้ยัง เสียงไม่มีแล้วนะ เอา โอเค กินไปด้วยดูทีวีไปด้วยดีกว่าเนาะ ชอบจริง เวลาดูทีวีเราก็กินอาหารไปด้วยนะ อ้าว โอเคได้ละ จู่ๆก็ได้เฉยเลย <laughs> อะไรเนี่ย เกกิน เขาก็กินเชียร์เทียสุด เอ้ย เสียงอะไร เสียงแก้แตกเหรอ โอ้ย รู้สึกง่วงนอนแล้วสิหลังจากกินอาหารเสร็จเนี่ย ดิผมได้เสียงแก้วนะ ทิ้งเลยไหมเนี่ย โอลิเวอร์แชทมา โทษทีนะ คงจะไปไม่ได้ละ มีบางอย่างมาน่ะ แต่ว่าและต้องมาที่ บ้านของเจสสิก้าพรุ่งนี้นะ TMRW tomorrow นะ แล้วเสียงแก้วเมื่อกี้คืออะไร ตกใจหมดเลย โทษทีนะ ที่ โทษทีนะ มายจะไปเยี่ยมนายนะพรุ่งนี้ โอเค นี่อะไรอ่ะ เที่ยง 38 นาที ฉันทำการบ้านเสร็จแล้ว ภายในไม่กี่ชั่วโมง นี่มันเช้าเหรอ โอ้เช้าแล้วเว้ย นี่นอนไม่เป็นเวลาป่ะเนี่ย พอพ่อแม่ไม่อยู่น่าจะนอนก็นอน เราแชทกับเพื่อนด้วยนะผม Forget เชมเชมคืออะไรวะ อย่าลืมเชมนะ ใจเย็นพวกไม่เป็นไร หรือว่าอย่าลืมกินอาหารวะ อย่าฉันคงจะกลับไปนอนแล้วหลังจากกินอาหารเสร็จอะไรอย่างนี้ป่ะ อย่านอนดึกนะลูก แม่ควรจะไม่ได้ยินจาก คุณพอลนะครั้งนี้ คือไงอะแบบว่าคุณพอลมาฟ้องว่าลูกคุณน่ะ เล่นอะไรกลางดึกกลางดื่นอะไรอย่างนี้เหรอ ก็ได้รีบนอนรีบนอนผมเป็นเด็กดี อ๋อ ประตูห้องนอน เอ้ย AM มันคือ 12 AM เที่ยงคืนเปล่านะ นี่ตีหนึ่งละ โอเคไปดื่มน้ำหน่อยดีกว่า เนี่ย เสียงอะไรอ่ะ ผมได้ยินเสียงเหมือนอะไรเคาะ หรือเสียงนาฬิกา เสียงนาฬิกาป่ะ เสียงนาฬิกาตีกัน ติ๊กตอก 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 ทิ้งอย่างนี้เลย ก็ไม่มีอันนี้หว่าเสียง เอ้ย ใครเปิดทีวีไว้เนี่ย มืดเหลือเกิน ลูกอยู่ตรงนั้นเปล่า อยู่อะไร อะไรวะนั่นน่ะ นั่นบ้านเราวะ ไม่ ใครอยู่ตรงประตูนั้นน่ะ อ๋อ เราชื่อไมค์วะเนี่ย อ๋อ ตอนแรกผมเข้าใจผิดว่า โทษทีนะ มาจะไปเยี่ยมนายพรุ่งนี้ แต่ไม่ใช่นะผม โทษทีนะไมค์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเยี่ยมนะ โถ่เอ้ย เข้าใจผิด เดี๋ยวดิ เรา มัน เขาแม่ถ่ายตรงประตูเหรอ พอล่าส่งมาน่ะ เห็นว่าแอบดูผ่านหน้าต่างด้วย เดี๋ยวโทรหาตำรวจให้นะ ลูกๆล็อกประตูไว้นะแล้วก็ซ่อนในห้องนะ เดี๋ยวดิใครแม่งอยู่หน้าบ้านเนอะ เอ้ยเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงมันมีคนอยู่ชิบหาย แม่บอกให้ซ่อนในห้องนะผม ล็อกประตูไม่ทันแล้วจ้าต้องไปซ่อนในห้อง ดีนะเพื่อนบ้านส่งให้แม่เราบอก โอเคอยู่ใต้เตียงแล้วนะผม แม่งมีเสียงมันเข้ามา เดี๋ยวนะนี่มันจะได้ยินเสียงไมค์ผมป่ะ มันมีบอกให้เปิดไมค์ด้วยเนี่ย พอไล่ตรงประตูน่ะแม่ขอโทษนะลูกทุกอย่างต้องไม่เป็นไร จริงเปล่า พอล่าจริงเหรอ ออกไปเลยไหม แต่ เราคุยกับแม่ด้วยผมว่าเขาเป็นใครอ่ะที่อยู่ตรงตัว เราคุยกับแม่ด้วยผมแม่ไปเอารูปนั้นจากไหนอ่ะ พอล่าส่งมาลูก ไม่นะผมว่าผมอยู่ต่อดีกว่า นี่มันก็นานแล้วนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย เมื่อกี้หมุนหน้าจอเองด้วยถูกหมุนยังไวเลย เฮ้ยคนเดินผ่านเปล่าเมื่อกี้ เชี่ยเชี่ยเชี่ย โอเคผมออกไปได้ละ กลับไปนะผมกลับไปเลย สอดต่อสอดต่อ โอ้โห เปิดดักอย่างนี้ อุ้ยเสียงตำรวจ ตำรวจมาเหรอ ตำรวจมาแล้ว โอ้เสียงเพลง น่ารักอย่างนี้แสดงว่าเกมจบแล้วนะครับผมเย้เราปลอดภัยแล้ว นี่ก็คือเรื่องราวของเด็ก14ที่อยู่บ้านคนเดียวจู่ๆมีผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้จะมาคุกคามบ้านเรานะผม เย้คุณป้า คุณป้าน่าจะพังประตูเข้ามานะครับผม ทำไมป้าทำไมหน้าเราเหมือนกันนะคุณป้าเหมือนคนร้ายในโคนันเลย โอเคก็จบแล้วนะครับกับ Fears to Fathom Episode Home Alone ในภาคแรกนะผม ก็ มาดูกันซิว่าภาค 2 ต้องเรียกว่าตอนที่ 2 ตอนที่ 3 ตอนที่ 4 ตอนที่ 5 นะผม ผมจะได้เล่นเมื่อไหร่นะผม ตอนที่ 2 นี้ผมไม่รู้ว่ามันจะ <laughs> ผมคาดหวังให้มันลง Play 5 เหมือนกับ Iron Bark Lookout นะผม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมใน Play 5 มันลงแต่ภาค Iron Bark Lookout นะผม ก็หวังว่าในอนาคตจะมีแบบแพ็กเกจรวมทั้งตอนมาเลยนะผม ก็ถ้า Home Alone มันลง Play 5 เหมือนกันผมก็จะอัดแบบเวอร์ชัน Play 5 ให้ด้วยนะผม ก็ถ้าทุกท่านชอบโปรเจกต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ X Gamer นะผม ถ้าทุกท่านอยากช่วยผมซื้อซีรีส์ต่างๆนี้ สามารถสนับสนุนได้ผ่านบัญชีพร้อมเพย์หรือtipmeนะผม ไว้เจอกันในตอนหน้านะผมว่าจะเป็นตอนอะไรนะผม บ๊ายบาย